ยุ้ยจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างดื้อนะแล้วก็ซนมากๆอ่ะปีนต้นไม้ปีนบ้านทำนู่นทำนี่แผลเป็นเต็มตัวไปหมดก็จะค่อนข้างซนกับน้องชายที่อยู่ด้วยกันเนี่ยบู๊ใส่น้องตลอดเขวี้ยงก้อนหินใส่น้องหัวแตกบ้างกระโดดถีบน้องนะฟันแบบหักคาปากเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยดื้อโดนยายตีตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างซนเหมือนเด็กผู้ชาย
นี่คือจุดเริ่มต้นที่บ่งบอกความเป็นยุ้ยจีรนันท์ที่ใครๆอาจจะยังไม่เข้าใจตัวตนที่แท้จริงของเธอ
ยุ้ยอยู่กับตายายมาตั้งแต่ยุ้ยจำความได้คือต้องบอกก่อนว่าครอบครัวยุ้ยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันยุ้ยอยู่กับตายายมาตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาจำความได้ยุ้ยก็มีแม่แล้วก็มีตากับยาย
ความรักความผูกพันทั้งหมดบนพื้นที่ตรงนี้ นี่คือสิ่งที่เธอได้รับมันอย่างท่วมท้นจากทุกๆคน โดยไม่มีคำว่าขาด
ไม่รู้สึกว่าขาดแต่ว่าแค่อยาก ให้พ่อแม่พาไปเที่ยวเหมือนเด็กคนอื่นๆมากกว่าแล้วก็อย่างตากับยายยุ้ยเขาจะแก่แล้วเขาจะไม่ค่อยได้พาไปเที่ยวอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ยุ้ยก็จะอาศัยไปกับบ้านข้างๆพ่อแม่เพื่อนบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้พ่อกับแม่เราพาเราไปแบบนี้บ้างจัง
นี่คือมุมหนึ่งที่ใครๆอาจจะยังไม่เคยสัมผัสและเข้าใจในความเป็นยุ้ยจีรนันท์และมากไปกว่านั้นเส้นทางเดินบางสายของเธอยังเคยเจอกับเรื่องที่ใครๆไม่คาดคิดอีกด้วย
ยุ้ยเลี้ยงยากยุ้ยจะบอกว่ายุ้ยเนี่ย ขี้โรคตั้งแต่เกิดยุ้ยชักวันหนึ่งต้องหลายรอบเนี่ยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ มองไม่เห็นแต่ก็ลบหลู่ไม่ได้เหมือนกับว่ายุ้ยต้อง โกนจุก เขาคนโบราณเนี่ยเขา จะเหมือนกับว่านับถือว่าถ้าเด็กคนไหนที่ขี้โรคหรือเลี้ยงยากเนี่ยให้ควั่นจุกแล้วจะเลี้ยงง่ายขึ้นจะหายจากขี้โรคอะไรเงี้ยยุ้ยก็โดนไว้จุกตั้งแต่เด็กๆเลยนะเป็นไว้จุกข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากไว้จุกเสร็จทำพิธีอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ ก็หายนะหายชักจากที่ชักวันหนึ่งเกือบ10รอบชักจนแบบ ไปนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอบอกว่าให้เอา หลานกลับมาตายที่บ้านพูดอย่างนี้เลยนะคุณหมอบอกว่าอยู่ไม่พ้นคืนนี้แล้วอะไรเงี้ย
หลังจากผ่านพ้นเรื่องราวในครั้งนั้นไปได้ ต่อไปก็ถึงเวลาของเส้นทางใหม่ๆที่สนุกสนานและท้าทายกันบ้าง
ตอนเด็กๆอย่างที่บอกว่าดื้อมากซนมากตาตีฉีกแตกเลยแล้วเป็นแบบเป็นเหมือนเด็กโรคจิต <laughs> ที่แบบว่า ตาตีปุ๊บใช่ไหมพอโดนตีปุ๊บฉี่เลยให้รู้ว่าเราเจ็บนะอย่ามาตีเรานะตีปุ๊บเราจะฉี่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่บ่อยไม่บ่อยเพราะว่าก็มีเชื่อฟังบ้างแต่เรื่องไหนที่เราอยากจะดื้อเราก็ดื้อจริงๆนะหัวดื้อหัวรั้นอะไรเงี้ยก็มีโดนตาตีบ้างตีเพราะว่าเราเนี่ยแกล้งน้องอย่างที่บอกว่าน้องชายเนี่ย แบ่งเงินกันไม่ลงตัวคว้าก้อนหินได้เขวี้ยงปุ้งหัวแตกหัวแตกเป็นแผลเป็นทุกวันนี้เลยนะ โดนยายตี เราก็ตกใจนะเราก็เสียใจนะเราทำน้องแต่เวลาที่โมโหนี่บู๊น่าดูนั่งเล่นเขี่ยไพ่เขี่ยอะไรกันสักอย่างน้องน้องไม่รู้ว่าน้องชนะหรือน้องแพ้ไม่รู้แต่เราไม่ยอม เท้าสองมือกระโดดสองเท้าทีปึ้งหน้าหงายหน้าน้องหน้าหงายไปลุกขึ้นมาอุ้ยเราตกใจเลือดเต็มปากเลยอะน้องฟันหน้าหักสองซี่อะค่ะคือแบบฟันหน้าที่อยู่ข้างฟันข้างหน้าเลยหักลงไปแล้วแบบเฮ้ยโดนตีอีกแล้วอะไรเงี้ยคือแบบยายก็ตีดื้อไง
นี่คือเรื่องราวในบางเรื่องและภาพในบางมุมที่บ่งบอกความเป็นยุ้ยจีรนันท์นางเอกคนสำคัญเมื่อวันวาน
พอเริ่มโตแล้วเริ่มไม่ค่อยแก่นเซียวมากแล้วเริ่มทำกิจกรรมชอบแข่งกีฬาทุกอย่างกรีฑากระโดดสูงกระโดดไกลนอกจากแข่งกีฬาแล้วนะเป็นดรัมเมเยอร์ด้วยเป็นดรัมเมเยอร์คือสวยไงตอนเด็กๆน่ารักไงตอนเด็กๆแล้วเวลาเป็นดรัมเมเยอร์เนี่ยชีก็เป็นลมตลอดโดนแดดก็ไม่ค่อยได้คืออายุยุ้ยนี่จะแบบว่าไม่โดนตากแดดก็จะเป็นลมแล้วนะแล้วเป็นดรัมเมเยอร์เนี่ยต้องเดินเดินก็ไกลแล้วต้องยืนกว่าเขาจะพูด เปิดไอ้กีฬาสีเสร็จเนี่ยแบบยืนนานมากเป็นลมตลอด 2-3 ปีซ้อนแต่ก็ยังให้แต่ครูก็ยังให้เป็นนะเพราะว่ามีสวยอยู่คนเดียวในโรงเรียน <laughs>
ความโดดเด่นและความตั้งใจนี่คืออีกภาพที่ใครๆกำลังจะได้รู้จักกับเธอ
เรียนเก่งค่ะเป็นเด็กที่เรียนเก่งตั้งแต่เรียนประถมมาเนี่ย ไม่เคยสอบได้เกินที่3เลยปีไหนสอบได้ที่3เครียดนะอุ๊ยอุ๊ยตกปีนี้แบบว่าตกไปตกลงไปเพราะปกติจะได้ที่1ที่2ตลอดแล้วก็อย่างที่บอกว่าจะเป็นเด็กกิจกรรมครูก็จะแบบ เดี๋ยวประกวดร้องเพลงเดี๋ยวประกวดแต่งกลอนเดี๋ยวประกวดเรียงความคัดลายมือทุกอย่างจีรนันท์ทำหมดแล้วก็เลยแบบพอวันไหนที่ตัวเองตกมาอยู่ที่3เนี่ยเป็นเพราะอะไรทำไมถึงตกอะไรอย่างเงี้ยจะเครียดเพราะว่าปกติต้องเชื่อมั่นว่าตัวเองต้องเรียนเก่งแล้วก็แต่ก็เป็นคนตั้งใจเรียนจริงๆเรียนหนังสือเก่ง
เด็กกิจกรรมนี่คงเป็นคำจำกัดความสั้นๆง่ายๆที่บ่งบอกความเป็นยุ้ยจีรนันท์ให้ใครๆได้รู้จัก
เริ่มขึ้นม.1 เริ่มโตเป็นสาวขึ้นเริ่มรักสวยรักงามขึ้นไม่ค่อยแก่นแก้วเหมือนตอนเด็กๆละสนใจเรื่องความสวยความงามเริ่มมีหนุ่มๆเข้ามาจีบนะตอนเรียนนะมีเพิ่มขึ้นมาคือได้ขึ้นสู่เวทีประกวดนางนพมาศเวทีแรกในชีวิตเลยตอนที่เรียนมัธยมม.2 ก็ได้มีประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างเพิ่มขึ้น ยุ้ยจำไม่ได้ว่าสักประมาณกี่เวทีแต่น่าจะประมาณเกือบ20ได้อะค่ะเพราะว่ายุ้ยประกวดค่อนข้างเยอะมาก
และในที่สุดภาพของนางงามบนเวทีการประกวดเหล่านี้ก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนใหม่เมื่อเธอมีโอกาสได้เดินหน้าไปสู่เวทีนี้ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างและทุกๆภาพของเธอ
เวทีสุดท้ายที่ได้ประกวดคือเวทีดัชชี่เวทีนี้คือหยุดละหยุดชีวิตการประกวดแล้วเพราะว่าการมาประกวดเวทีดัชชี่เนี่ยทำให้เราได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอันนี้คือจุดจบของการประกวดไปแล้วพอมาเป็นดาราปุ๊บพอมาเป็นนักแสดงปุ๊บก็ต้องหยุดประกวดแล้วยุ้ยเป็นคนที่ถือว่ายุ้ยโชคดีมากพอยุ้ยประกวดปุ๊บเนี่ยยุ้ยลงเวทีมาอาทิตย์หนึ่งยุ้ยก็ได้เซ็นสัญญากับช่อง7เลยแล้วก็ได้เล่นละครเลยแล้วละครที่ได้เล่นเนี่ยถ่ายปุ๊บ on air ปั๊บเลยแล้วก็เลยแบบถ่ายละครไป on air ไปตอนนั้นแบบชีวิตเปลี่ยนแบบตั้งตัวไม่ทันเพราะยุ้ยยอมรับว่ายุ้ยยังเด็กแล้วก็ยุ้ยไม่เคยทำงานหนักแบบนี้มาก่อนแล้วก็ไม่เคยรู้ว่าชีวิตการเป็นดารามันเป็นยังไงอุ้ยตอนนั้นงงมากนั่งเรียนอยู่คิดเรื่องตัวเองแล้วก็ร้องไห้นะเพราะมันเหนื่อยมากยุ้ยบอกได้เลยว่าอย่างตอนที่เข้ามาเป็นดาราปุ๊บเนี่ย ตอนนั้นยุ้ยยังเรียนอยู่ปวส.ปี2ที่จังหวัดชลบุรี แล้วก็ ยุ้ยต้องมาเป็นดาราด้วยแล้วก็ต้องถ่ายละครเนี่ยแล้วละครต้องถ่ายไป on air ไปซึ่งหลายๆคนจะรู้อยู่แล้วว่ามันหนักมากต้องตื่นตี 4เพื่อมาขึ้นรถที่หมอชิดนั่งรถทัวร์ไปโรงเรียนพอเรียนเสร็จบ่าย 2รถตู้กองถ่ายก็จะไปรับมาถ่ายละครบางทีถ่ายเสร็จตี 1ตี 2บางวันไม่ได้นอนเลยจนแบบเหนื่อยตื่นขึ้นมาก็แบบนั่งร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้ทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ความไม่เข้าใจนี่คือสิ่งที่ทำให้เธอต้องยิ่งค้นหาคำตอบและความหมายด้วยตัวเองจนในที่สุด
ได้คำตอบแล้วว่าถึงแม้จะย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยยุ้ยก็เลือกที่จะเป็นแบบนี้ยุ้ยคิดว่าเนี่ยแหละมันคือชีวิตยุ้ยแล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ยุ้ยต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ความลำบากความเหน็ดเหนื่อยในวันนั้นเนี่ย มันทำให้เราแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็มาเป็นจีรนันท์ในวันนี้ได้
ช่วงหน้าเราจะเดินทางไปติดตามกันต่อไปว่าช่วงชีวิตต่อไปของเธอจะเป็นเช่นไรสิ่งที่เข้ามามันใช่ตัวตนที่แท้จริงของเธอหรือเปล่า
ไม่ใช่ภาพของยุ้ยเลยค่ะอันนั้นมันอ่อนแอเกินไปอุ้ยเรื่องจริงสู้ตายเลยสู้ใจขาดเลยไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเราหรอกตบมาเราตบกลับตอนที่รู้ว่าต้องมาเล่นนางทาสแล้วต้องมาเล่นร้ายเนี่ย คิดว่าอุ้ยเขาไม่ให้เราเป็นนางเอกแล้วหรอมาถึงวันหนึ่งที่ความรักต้องเปลี่ยนไปก็คือเราสองคนต้องเลิกกันแยกทางกันเสียใจมากที่สุดมากล่าวหาว่ายุ้ยเป็นมือที่3ของทันกับต้องมีข่าวว่ายุ้ยกับทันจูจีกันในรถยุ้ยบอกเลยว่าทันขึ้นไปบนรถยุ้ยจริงยุ้ยพยายามจะพูดตลอดเวลาว่ายุ้ยไม่ใช่คนเรียบร้อยเบื่อมากอยากให้มันผ่านอยากให้มันจบ
สัมผัสตัวตนที่แท้จริงของเธอคนนี้ได้ช่วงหน้า